สวัสดีค่ะ ตอนนี้เวลาก็ <coughs> บ่ายโมงครึ่งค่ะ ที่อเมริกานะคะ ที่เมืองไทยก็ประมาณตีหนึ่งครึ่งแล้วมั้งใช่สิคะเพราะ12 ชั่วโมง different <coughs> ก็คือว่าวันนี้นะคะ เราจะมีเรื่อง พูดนิดนึงเกี่ยวกับการที่เขาทางรัฐบาลเขาจะทำการยุบโรงเรียนขนาดเล็กที่ว่ามีจำนวนนักเรียนไม่ถึง60 คนอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งตัวพี่เองไม่เห็นด้วยค่ะ เข้าใจโอเคในกรุงเทพ การเดินทางการอะไร มันจะต้อง cost money มันจะต้อง เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นสำหรับครอบครัว หลายๆครอบครัวนะคะ ทำให้เด็กจะต้องเดินทางไกลเสียเวลา แต่อีกแง่หนึ่งก็คือว่าโอเค ถ้าในกรุงเทพเขาทำแต่เขาก็ยังมีเขาเรียกว่าอะไรนะ transportation นะคะก็คือว่า รถเมล์รถบรรทุกรถตุ๊กตุ๊กรถรับส่งนักเรียนอย่างเงี้ยเข้าถึงเข้าใจไหมคะ หรือต่างจังหวัดที่อยู่ในเมือง แต่สำหรับเด็กที่อยู่บนเขาล่ะคะ ก็คือว่าเด็กที่อยู่บนเขาค่ะ บางบ้านนะคะเขาต้องใช้เวลาในการเดินเท้าไปเพื่อไปโรงเรียนตรงนี้ค่ะ นี่คือความคิดของพีมนะคะ เสร็จเขาจะต้องทำยังไงคะ จากที่เขาว่าฉันเดินเท้าเป็นแค่10 นาที15 นาทีไปถึงโรงเรียน แต่เมื่อคุณจะยุบโรงเรียนขนาดเล็กของฉันหรือเป็นรวมกับโรงเรียนใหญ่ เขาจะทำยังไงคะเด็กที่อยู่บนดอยอะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มีคุณครูอีกหลายชีวิตนะคะ ที่เขาเสียสละเพื่ออยากจะขึ้นไปสอนหนังสือบนดอยค่ะ เข้าใจว่าเขาก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ คุณครูพวกนี้ก็ยังจะมีงานทำจะมีการสอนไปเรื่อยๆ เพื่อจะเอาไปอยู่ตามสถาบันต่างๆ โรงเรียนต่างๆ แต่ เด็กอะค่ะ เขาจะต้องตื่นแต่เช้า เพื่อจะต้องขึ้นรถสองแถวจากบนเขาเข้ามาตรงโซน ที่ใกล้ที่สุดโรงเรียนที่ใกล้ที่สุด หนึ่งเขาก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายสองเสียเวลาสาม ความรู้ความพื้นฐานนะคะมันเริ่มจากชุมชนนะคะ ก็คือว่า เป็นการเรียนรู้ในชุมชนของเราพอเราโตขึ้นมันก็พัฒนาเป็นระดับจังหวัด เข้าไปเรียนในจังหวัดจังหวัดเสร็จแล้วมันก็เป็นภูมิภาค ภูมิภาคเราเป็นระดับประเทศนะคะ คือมันเป็นการแอบสอบเป็นการเรียนรู้ ซึ่ง จากรอบตัวเราก่อนที่ที่เราอยู่ เสร็จทีนี้ เข้าใจไหมคะ การที่มันมีโรงเรียนขนาดเล็กอะค่ะ พิมพ์เห็นด้วยอย่างแรง เพราะว่าหนึ่งคุณก็จะได้เรียน ความไปเป็นมาของชุมชน area ที่อยู่เรียนอยู่ การสอนการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าคุณตัดตรงนั้นไปเสร็จ เด็กก็จะไม่เรียนรู้วัฒนธรรม culture ของ สังคมที่เขาอยู่เขาก็จะต้องไปแบบว่าเหนื่อยในการเดินทาง ค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น และเด็กบนดอยค่ะถ้าเขาจะไม่มีการคมนาคมเกิดขึ้นรถไม่มีรถสองแถวไม่มีเขาต้องเดินเท้าค่ะจากที่เดิน10 นาทีอาจจะต้องเดินเป็นครึ่งชั่วโมงหรือ40 นาที หรือชั่วโมงหนึ่ง เลิกเรียนมาพอดีก็ค่ำมืดกว่าจะออกจะต้องตื่นแต่เช้า เพื่อจะต้องใช้เวลาในการเดินไปที่โรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะดิฉันไม่เห็นด้วยค่ะหลายอย่างมากรัฐบาลคะคิดนิดนึงค่ะโอเคนะคะของขึ้นค่ะ คุณยุบรัฐบาลดีไหมคะคำเดียวค่ะยุบรัฐบาลก่อนที่คุณจะมายุบโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ ดิฉันไม่เห็นด้วยค่ะโอเคนะคะเราผ่านเรื่องแรก เรื่องที่สองก็คือว่า ได้ข่าวมาว่าน้องสาวประเภทสองคนหนึ่งเขาได้ทำหน้าอก แต่เขายังมีข้างล่างอยู่เขายังไม่ผ่าตัดแปลงเพศเขาจะหันกลับไป จีบผู้หญิง จะหันก็คือพูดง่ายๆจะกลับไปเป็นผู้ชายอะไรประมาณนี้ค่ะ พี่พิมไม่รู้ว่าความในใจเขาคิดยังไงเขาให้เหตุผลมาแบบว่า เขาโดนผู้ชายหักอกเข้ามาเยอะ พี่พิมว่ามันไม่ใช่เหตุผลนะคะคำว่าผู้ชายหักอกแล้วทำให้ยูจริงใจในความในใจความเป็นของยูความเป็นตัวของตัวเองที่ว่าอยากจะเป็นผู้หญิงอยากจะใช้ชีวิตผู้หญิง ซึ่งเอาตรงนั้นมาเป็นการตัดพ้อตัวเองเพราะว่าโดนผู้ชายทิ้งก็เลยอยากจะไปจีบผู้หญิงแทนอะไรประมาณนี้ It's nonsense ค่ะพี่พิมพ์ไม่เห็นด้วยพี่พิมพ์ยังถือว่าเป็นเรื่อง ประหลาดแปลกนะคะคือบุคคลคนนั้นก็คือว่าพี่พิมพ์ว่าป่วยค่ะจิต สุดๆค่ะ เขาไม่รู้จุดยืนของตัวเองค่ะตรงนี้ซึ่งเขาเอาคนอื่นเอาสิ่งที่เขาเจอประสบมาความเสียใจทุกอย่างเอามาเป็นบทสรุปเขาต้องศึกษามากกว่านี้ค่ะเขาต้องถามตัวเองให้มากกว่านี้แต่ถ้าเขาจะกลับไปเป็นผู้ชายไหม โอเคพี่พิมก็ดีใจด้วยนะคะก็ happy แต่คือว่าพี่พิมพ์งงค่ะกับแบบว่าเฮ้ย you พร้อมที่ transform ตัวเองเป็นผู้หญิง you เคยออกมาออกรายการบอกว่าความคิดความอ่าน you เป็นผู้หญิง you อยากจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ มันงงค่ะกับสังคมปัจจุบันนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็คือว่า ขอโทษนะคะสำหรับคนที่ชอบว่าให้ มามีบทสรุปกับสาวประเภทสองหรือผู้หญิงข้ามเพศหรือผู้ชายข้ามเพศหรือเพศที่สามค่ะว่า you พวก you เป็นกลุ่มที่แบบว่าไม่ดีพวก you ชอบทำตัววิดวาดกระตู้วูพวก you ชอบทำเรื่องเสียหายการที่จะไปรับบริจาคเลือดพวกฉันก็ไม่สามารถจะบริจาคได้เพราะว่าพวก you เป็นพาหะนำเชื้อโรคเอดส์ ขอโทษนะคะผู้หญิงก็มีชั่วผู้ชายก็มีชั่วค่ะโอเคนะคะทุกเพศทุก วัยมีทั้งดีและก็ไม่ดีค่ะไม่ใช่ว่าจะมาเหมารวมนะคะฝากไว้นิดนึงนะคะสังคมที่นี่ค่ะเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาดูถูกเหยียดหยามเพศที่สามนะคะถ้าคุณดูถูกเหยียดหยามเพศที่สามไม่ว่าในขณะที่ทำงาน หรือการไปสมัครงานใดๆทั้งทุกอย่างคุณเจอกันที่ศาลค่ะคุณติดคุกแน่นอนค่ะอยากให้สังคมไทยเปิดกว้างนะคะคุณไม่ต้องบอกว่าโอ๊ยคนนี้เป็นกระเทยอย่างนั้นอย่างนี้ เขา ไม่ได้อยากที่จะเกิดมาเป็นอย่างนี้หรือตัวดิฉันก็ไม่อยากที่จะเกิดเป็นอย่างนี้ แต่คือว่า เข้าใจไหมคะสรีระจิตใจมันไม่ใช่อ่ะค่ะฉันก็อยากจะทำตัวให้ฉันเป็นผู้หญิง แต่แล้วสังคมก็ยังไม่ให้การยอมรับ พูดถึงว่าสังคมไทยเดี๋ยวนี้ก็เปิดให้เยอะนะคะแต่คือว่า เราหนึ่งการที่เราจะทำตัวให้เราเป็นที่ยอมรับในสังคมมันก็ต้องเริ่มจากสาวประเภทสองหรือทอมบอยเก้งกวางตุ๊ดทุกๆคนหรือผู้หญิงข้ามเพศผู้ชายข้ามเพศทุกๆคนนะคะว่าหนึ่งเราจะทำยังไง ให้เขายอมรับในการวางตัวถูกต้องค่ะนี่สำคัญที่สุด เข้าใจว่าสาวประเภทสองชอบวิวาทกระตู้วูแต่ ผู้หญิงเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่ย่อยนะคะก็สุดชีวิตเหมือนกันนะคะ หนึ่งก็คือว่าอยากแนะนำสาวประเภทสองค่ะในการวางตัวนะคะเรา ต้องทำให้คนอื่นเคารพในตัวเราอะค่ะเราก็ถึงจะอยู่ในสังคมนั้นได้นี่คือความคิดพี่พีมนะคะก็คือทำให้คน respect ทำให้คนเคารพเรา และแล้ว เราก็จะอยู่ในสังคมนั้นอย่างได้สบายใจค่ะพี่พิมพ์ว่านะคะก็คือว่า อยากให้ทุกคน เคารพในตัวเองแล้วก็ทำให้คนอื่นเคารพ ตรงนี้ค่ะมันก็จะพาซึ่ง เขาเรียกว่าอะไรนะ การเดินไปด้วยกันในสังคมอย่างมีระเบียบ ไม่มีการ แบ่งแยกเพศสีผิวอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือนะคะก็ขอให้ทุกคนคิด นิดนึงก่อนจะทำอะไร การพูดจาการวางตัวบางทีมันก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ อย่างหลายๆเรื่องที่ผ่านมาสาวประเภทสองก็ หยุดนิดนึงนะคะชอบออกมาประจานอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องค่ะพี่พีก็ไม่เห็นด้วยนะคะสาวประเภทสองบางคนก็ทำตัวไม่ให้ความเคารพ ไม่เคารพตัวเองพูดง่ายๆค่ะแล้วใครจะไปเคารพใช่ไหมคะถ้าเราอยู่ในสังคมเราเคารพในตัวเราเองเราให้เกียรติตัวเราเองคนอื่นเขาก็ย่อมจะให้เกียรติเรา เหมือนผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ในสังคมได้ค่ะโอเคนะคะนี่ก็ฝากไว้นะคะ โอเคค่ะก็9 นาทีกว่าแล้วพระมานานวันนี้3เรื่องเนาะโอเคนะคะเป็นไงคะชุดน่ารักไหมเอ่ย Spring Time ค่ะ เดรสน่ารักน่ารัก อุ๊ย ไปทำค่ะนี่ค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เครียดนิดนึงนะวันนี้ แต่ก็โอเคค่ะ บาย